ในอดีตกาลมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ติดกับชายป่า ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้มีบ้านเรือนอยู่หลายหลังคา ชาวบ้านทำมาหากินด้วยการทำไร่ทำนา หาผักหาปลาตามปกติชีวิตของชาวชนบท มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ชายชาวนาชื่อทิศสุ เมียของแกชื่อนางสี แกมีลูกสองคน เป็นลูกชายและลูกหญิง ทิศสุนั้น แกมีที่นาห่างไกลจากหมู่บ้านกว่าทุกคน กว่าจะไปถึงก็ต้องผ่านหนทางที่เป็นป่ารกและป่าช้า ซึ่งเป็นระยะทางไกลพอสมควร ทิศสุนี้แกเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร แม้แต่ผีสางก็ไม่กลัว ถึงจะดึกดื่นค่ำคืน แกก็ยังทำไร่ทำนา และหาใส่เบ็ดใส่ลอบอยู่อย่างนั้นเป็นประจำ พอตอนเช้ามืด แกก็จะไปกู้ลอบใส่ และเอาเบ็ดขึ้นทุกเช้า เมื่อได้ปลาแล้วแกก็จะเอาใส่ข้อง สะพายเดินผ่านป่าช้ามาที่บ้าน ให้เมียได้ทำกินและแบ่งไปขายบ้าง วันหนึ่ง แกบอกกับนางสีผู้เป็นเมียว่า นี่เอง คืนนี้พี่จะไปนอนอยู่ที่นา จะได้เฝ้าลอบใส่และเบ็ด ว่าจะกลับบ้านตอนเช้า เอ็งอยู่บ้านก็ดูแลลูกให้ดี ว่าแล้วแกก็ไป พอถึงนาก็จัดแจงดักลอบใส่และปักเบ็ด พอตกกลางคืนก็ก่อกองไฟนอนผิงอยู่คนเดียว เมื่อใกล้สว่างแกก็รีบไปกู้เอาลอบและใส่ บังเอิญว่าวันนี้ได้ปลามามากกว่าทุกวัน เมื่อจัดแจงเอาปลาใส่ข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกก็สะพายข้องปลาเดินกลับบ้านอย่างสบายใจ พอเข้าเขตป่าช้า แกก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้หาแม่ดังจ้า แกคิดอยู่คนเดียวว่า ใครวะ มันหาพาลูกมาทำอะไรในป่าช้า เมื่อเดินมาถึงก็ได้เห็นเด็กน้อยสองคนอยู่ข้างทาง เด็กน้อยคนหนึ่งอายุประมาณ 6-9 ขวบ อุ้มน้องเล็กๆ ซึ่งร้องไห้หาแม่อยู่ พอแกเดินเข้าไปใกล้ เด็กคนนั้นก็ถามว่า ลุงลุง ลุงจะไปในหมู่บ้านหรือ แกรู้ทันทีว่าเด็กน้อยนี่ต้องเป็นผี แต่แกก็ไม่กลัวและตอบมันไปว่า เออ กูจะเข้าไปในหมู่บ้าน มึงมีอะไร เด็กน้อยได้ยินแล้วก็ตอบว่า ถ้าลุงเข้าไปในหมู่บ้าน ลุงช่วยบอกแม่ของหนูให้ออกมาเร็วๆ น้องมันหิวนมร้องไห้ไม่หยุดเลย ทิดได้ยินเช่นนั้นก็พูดว่า เอาแล้วกูจะเห็นแม่มึงได้ยังไง แม่มึงเป็นผีไม่ใช่หรือ แล้วผีตัวไหนล่ะ เจ้าเด็กผีก็ตอบว่า อ๋อ ไม่ยากหรอกลุง ฉันจะเอาของให้ ว่าแล้วมันก็เดินเข้าไปในป่าช้า และไม่นานก็เดินออกมาพร้อมกับถือหัวว่านที่โตเท่าหัวแม่มือขึ้นให้ แล้วพูดว่า ลุงถืออันนี้ไปแล้วลุงจะเห็นทุกอย่างแม่ของหนูเข้าไปในหมู่บ้านหาของหาข้าวที่เขาไหว้มากินแม่ของหนูตัวเล็กๆผิวดำแดงนุ่งผ้าซิ่นเก่าสั้นๆและเสื้อก็เก่าขาดที่หลังหนึ่งรู แล้วก็มีตะกร้าห้อยศอกนะลุง ถ้าลุงเจอก็ให้บอกแกว่าให้มาไวๆทิสุเมื่อได้ว่านจากเด็กผีแล้วก็รีบเดินกลับเข้าไปที่หมู่บ้าน ระหว่างทางแกรู้สึกแปลกใจมากเพราะทางที่เคยเดินไปมาทุกวันข้างทางจะเป็นป่าช้าไปตลอดป่าช้า แต่เมื่อได้ว่านจากเด็กผีแล้ว พอมองดูข้างทางที่เคยเป็นป่ากลับกลายเป็นบ้านและกระท่อมหลังเล็กๆอยู่กระจายกระจายกันไปแล้วก็เห็นมีคนอยู่แค่บางหลัง แต่ถึงกระนั้นทิสุก็ไม่ได้สนใจ แกรีบเดินเข้าหมู่บ้านในใจกลับคิดดีใจตลอดทางที่ได้ว่านวิเศษมา ซึ่งไม่เคยมีใครได้มาก่อน พอไปถึงบ้านแกก็ไม่ขึ้นบนเรือนเลยเพียงแต่ยื่นข้องปลาให้นางสีผู้เป็นเมียแล้วแกก็รีบเดินตามหานางผีแม่ลูกสองตามหมู่บ้านอย่างรีบเร่ง พอไปถึงบ้านหลังหนึ่งก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังตำข้าวอยู่ เมื่อทิสุมองไปที่ครกกระเดื่องก็เห็นนางผีกำลังใช้มือช้อนเอาข้าวสารใส่ตะกร้า ทิสุดูแล้วเห็นลักษณะเหมือนกับที่เด็กผีได้ให้รูปพรรณสันฐานมาก็แน่ใจว่าต้องเป็นผีนางนี้แน่ จึงเดินไปยืนข้างหลังและเอานิ้วมือสะกิดไหล่นางผีพร้อมพูดขึ้นว่า เฮ้ยลูกมึงหิวนมร้องไห้จ้าทั่วป่าช้าแล้วมึงรีบกลับไปหาลูกไป นางผีแหงนหน้าขึ้นดูทิสุมันก็ตกใจพูดอะไรไม่ออกได้แต่รีบลุกขึ้นหิ้วเอาตะกร้าซึ่งมีข้าวสารอยู่เกือบครึ่งรีบวิ่งหนีไป ฝ่ายนางไหวซึ่งตำข้าวอยู่คนเดียวครั้นเห็นทิสุเดินเข้ามาแล้วพูดเช่นนั้นจึงสงสัยเพราะไม่เห็นคนที่ทิสุพูดด้วยจึงหยุดตำข้าวแล้วถามว่า เมื่อกี้ลุงพูดกับใคร ทิสุพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นว่า ก็พูดกับนางผีแม่ลูกอ่อนนะสิมันกำลังหอบเอาข้าวสารของเองใส่ตะกร้าของมันเองไม่เห็นหรือ หรอลุงโกหกหรือเปล่านี่ นางไหวพูดขึ้นด้วยความตกใจกลัว นี่ลุงอย่ามาล้อเล่นนี่กลางวันแสกๆจะมีผีอะไรได้ยังไง เฮ้ยลุงจะโกหกทำไม กลางวันผีมันก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนเรานี่แหละก็ลุงเห็นมันจริงๆแต่ที่ลุงเห็นผีนี่น่ะเพราะลูกสาวของนางผีมันเอาว่านเห็นผีให้ลุง ว่าแล้วทิดก็ล้วงเอาว่านจากกระเป๋าเสื้อออกมาอวดอย่างภาคภูมิใจ คนที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นเมื่อได้ยินเสียงสองคนพูดกันเอะอะก็มาห้อมล้อมเพื่อยืนฟังทิดสุโอ้อวดจนเต็มไปหมด ฝ่ายนางผีเมื่อรู้ว่าคนเห็นมันก็รู้ทันทีว่าลูกสาวของมันต้องเอาว่านให้ชายคนนั้นแน่นอน มันก็รีบไปป่าช้าโดยเร็ว พอไปถึงมันก็ตวาดใส่ลูกสาวของมันอย่างแรง อีกองมึงเอาว่านให้เขาหรือ ลูกของมันกลัวจนตัวสั่นพลางตอบแม่ว่า จ้าแม่ แล้วมึงเอาให้เขาไปทำไม นางผีพูดด้วยความโกรธและอีกองก็รีบแก้ตัวไปเพราะความกลัวโดนตวาดอีกว่า ก็น้องมันหิวนมร้องไห้ทำยังไงก็ไม่หยุดหนูสงสารน้อง เมื่อได้ยินเช่นนั้นนางผีก็ไม่พูดอะไรอีกรีบเอานมให้ลูกกิน สักพักก็รีบออกจากบ้านซึ่งเป็นกระท่อมเล็กๆในภพซ้อนภพ และได้ไปชวนพวกผีทั้งชายและหญิง 5-6 ตัวพากันเข้าไปในหมู่บ้านโดยเร็ว พอไปถึงก็เห็นทิดสุกำลังยืนเล่าเหตุการณ์ที่เห็นมาให้ชาวบ้านที่ยืนฟังอยู่อย่างตื่นเต้น นางผีแม่ลูกสองกับพวกของมันไม่รอช้ากรูเข้าไปจับทิดสุแล้วพูดกันว่า เอาของพวกกูคืนมา พร้อมกับฉุดกระชากกันเอาว่านจากมือที่กำไว้แน่นแต่ทิดสุก็ดิ้นหลุดและร้องบอกชาวบ้านที่ห้อมล้อมอยู่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วย แต่ทุกคนก็งุนงง แล้วก็ได้แต่ยืนดูคิดว่าทิดเป็นบ้าไปแล้วเพราะมองไม่เห็นอะไร เห็นแต่ทิดดิ้นและร้องอยู่คนเดียว เมื่อทิดเห็นว่าพวกชาวบ้านไม่ยอมช่วยอะไรเลยนึกขึ้นได้ว่า เราต้องไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิเราไปหาหลวงพ่อที่วัดดีกว่า คิดแล้วแกก็ดิ้นสุดแรงเกิดทั้งเตะทั้งต่อยและถีบหลุดจากมือพวกผีมาได้แล้วก็รีบวิ่งสุดแรงตรงไปจะเข้าวัด แต่ว่ายังวิ่งไปไม่ถึงพวกผีมันก็วิ่งตามมากอดรัดจับแข้งจับขาจนแกล้มลุกคลุกคลานทิสุเห็นท่าจะไปไม่ไหวด้วยความเสียดายว่านแกก็รีบยัดเข้าปากแล้วเคี้ยวกลืนลงท้อง แต่ในขณะนั้น ผีผู้ชายตัวหนึ่งมันร่างใหญ่และแข็งแรง มือของมันก็รีบคว้าเข้าไปในคอของทิสุ แล้วบีบอย่างแรงทิสุจึงอาเจียนว่านที่เคี้ยวออกมาจนหมด เมื่อพวกผีได้หัวว่านของมันคืนก็พากันกลับหนีไป เมื่อเหตุการณ์นี้จบลงทิดจึงเข้าไปกราบหลวงพ่อที่วัด เป็นไงมาไงล่ะไอ้สุ นานทีปีหนจะเห็นมึงเข้าวัดเข้าวา โธ่หลวงพ่อ คนต้องทำมาหากิน ฉันไม่มาแต่ก็ให้นางสีเอาอาหารมาถวายอยู่ตลอดนะ เออสาธุ แล้วทำไมมาถึงวัดสภาพมอมแมมอย่างนี้ล่ะ หลวงพ่อฉันไปฟัดกับผีมาคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ หลังจากที่หลวงพ่อได้ฟังก็ได้บอกว่า อย่างนี้เอ็งต้องไปญาติดีกับพวกมันไว้ ทำไมล่ะหลวงพ่อ เอาก็เอ็งยังต้องสัญจรทางแถวนั้นน่ะสิ คืนเอ็งไม่ญาติดีกับมัน เดี๋ยวมันก็หมั่นไส้จะแกล้งเอาสิ แล้วฉันจะญาติดีกับมันยังไงล่ะ ก็เวลาเมียมึงทำกับข้าวจะมาถวายที่วัด มึงก็เอาอาหารนั้นขึ้นจบหัว อธิษฐานขอให้ โดยบุญที่ตั้งใจทำมาหากิน จนได้ข้าวปลาอาหารมาถวายพระเณร ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อยามมึงเดินผ่านป่าช้า มึงก็พูดดังๆว่า เฮ้ย นางผีแม่ลูกอ่อนกับพวก กูให้เมียเอากับข้าวไปถวายวัดมา ขอให้พวกมึงได้ส่วนบุญกับกู แค่นี้แหละ ทิสุได้ฟังแล้วก็โมทนากับหลวงพ่อแล้วก็กลับบ้านไป หลังจากนั้นก็ได้ทำตามท่านบอก และไม่นานก็เกิดเรื่องประหลาด คือนาของทิสุเข้าออกรวงสมบูรณ์ ปลาในนาก็มีมากมาย ยามใดเมื่อมีโจรมาเที่ยวลักข้าว ลักของในนาของผู้อื่น นาของทิสุก็กลับปลอดภัยไม่มีอะไรเสียหาย ทิศจึงเชื่อว่า นี่คงเป็นเพราะเราแผ่ส่วนบุญให้ผีพวกนั้นแน่ๆ วันหนึ่ง เมื่อเขาเดินกลับจากนาผ่านทางป่าช้า ทิสุก็ได้พูดขอบอกขอบใจ นางผีและลูกๆ และไม่ทันจะออกจากป่าช้า นางผีและลูกๆ ก็ปรากฏตัว พวกมันมายืนเรียกและมีของมาให้ ทิศหยุดก่อน ฉันมีของมาให้ นางผีพูดขึ้น เอาไม่เจอกันนาน มีอะไรจะให้ข้าล่ะ นางผีบอกว่า ท่านเอาเก็บไว้กับตัวเถิด ข้าเต็มใจยกให้ท่าน แล้วท่านจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น ทิสุก็กล่าวขอบคุณและได้กลับบ้านไป เมื่อถึงเวลาเช้าก็ไปนาและทำอย่างที่หลวงพ่อบอกตามปกติ แต่วันนี้หลังทิสุได้พูดแผ่ส่วนบุญจบ ก็ต้องประหลาดใจ ยืนตะลึงทำอะไรไม่ถูก เพราะบ้านเรือนและสภาพผีทุกตัว ได้อาภรณ์ใหม่ เนื้อตัวสว่างสะอาดสดใสกันทุกคน ผีตนหนึ่งเดินเข้ามาและบอกทิสุว่า เพราะการแผ่ส่วนบุญของท่านในทุกๆเช้านั่นแหละ ทำให้พวกเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ต้องไปเที่ยวหาของเซ่นไหว้กินอีกต่อไป พวกเราจึงตอบแทนท่านด้วยการไปเฝ้านาท่านให้ ตอนปลาเข้านาและกำจัดวัชพืชให้นาของท่านอุดมสมบูรณ์ เราจะได้บุญจากท่านอย่างเต็มที่ ทิสุเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ปลื้มใจมาก เขาตั้งใจทำมาหากิน ทำบุญทำทานและรักษาศีลในวันพระ ตลอดจนสิ้นอายุขัย ย้อนกลับไปที่ว่านที่ทิสุได้เคี้ยวและคายออกมากองอยู่พื้นดิน ตอนที่พวกผีมาตามเอาว่านคืนนั้น พวกไก่มันเห็นก็มาจิกกิน พอหมามาเห็นไก่กำลังจิกกิน ก็มาแย่งกินจนเกลี้ยง เมื่อไก่กับหมาได้กินว่านนั้นแล้ว มันจึงเห็นผีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา